มาในคนแม่เปซีวินวินอยากกินตำขนมเส้นหรือว่าตำข้าวพุนเนาะตอนนี้ก็ลวกแล้วๆคิดอยากคักอยากแต่เมื่อคืนนี่ตอนนี้ก็ลวกขนมเส้นแล้วๆในห้องาาคีอมาตำกันมักใต่มะเขือมะกนาวแล้วเนาะค่ะแต่มะเขือเล่นแล้วจะใส่น้ำปลาลงไป มันไม่แต er ่เพื่อเพื่อะมาเด้อมากินกับแห้งลงคุณจำข้าวปุ้นไหมฮึสิใจอยากบอกน่าที่น้องกอนสมใจอยากบ่คิดอยากกินแต่เมื่อวานแล้วมื้อนี้นัวข้าวปุ้นแห้งแล้วข้าวปุ้นน้ำมันตะเลา แซบอีนเลสมใจอยากมาได้ใจทุกค,คนมากินตำข้าวปุ้นกับน้องหองไม่น้องหองห้งสงรายากค่ะเฮ้ยตำกินเองเลยเซบ็ซบเผ็ะ มาด้จวจกันกินตาขคุ้นั้งกันตามจริงเองเลยคิดอย่างแห้ง <c oughs> ตามจริงเองสมใจอย,ยาก <c oughs> <c oughs> โอ้โหกินเบ,บ,บิดต่อนอยู่นี่ออชีมอายุร้าเหินเม็ดงานมานี่ยจะถูกไปอวดก็